เรายังอยู่กับ T-POP Stage นะคะสำหรับ EP 1 ที่เขาเพิ่งแบบปล่อยมาเนาะหลัง rebrand
อืม ใช
ก็ T-POP Stage Show แล้วก็โชว์
่
<laughs> ทำไมมันเป็นชื่อนี้วะ
ใช่ T-POP Stage Show SHOW
ซึ่งศิลปินสุดท้ายที่เราจะมาทำ reaction ปิด ขอสำหรับ EP 1 นี้ก็คือคุณ Patrickananda เนาะ
อือหือ
ก็เราเคยทำเพลงไกลกับโชว์นั้นไปแล้วคน
คนไกล
ฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีทุกอย่างลวงตา
ไม่ใช่แหละ พี่ชาผิดเพลงอีกแล้วอ่ะเออ
ซึ่ง เพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าจันทร์อังคารพุธศุกร์
จันทร์อังคารพุธพฤหัสจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ Everyday
กูยังเรียงวันไม่ถูกเลยอะ
วันนี้ไม่ได้นะ
ไม่เคยฟังเลย
ไม่เคย
ศูนย์ความรู้ศูนย์องค์ความรู้
ฉันแค่ฟังครั้งหนึ่งเพราะว่าฉันน่ะชอบเข้าไปฟัง New Music ใน Apple Music ใช่ไหมแล้วมันน่ะอยู่ใน New Music ไงเออก็เลยเคยฟัง
เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
ค่ะ นี่คือเพลงช้าใช่ไหมประมาณเนี้ยไม่ใช่มีเดีย <laughs> กูแบบสำหรับกูคือเพลงช้า
มีเดียม ไม่ใช่ช้ามีเดียมโอ้โหมีจังหวะดีดีอีดอกช้าเอาอะไรมาช้า
หรอ
ดนตรีขนาดนี้
เขาทำดนตรีดีมากเลยอ่ะ ชอบดนตรีอ่ะ นี่ค่ายเดียวกับแปมนะ
อืม
ดำ เมื่อกี้เปิดดี
ดนตรีเล่นดีมากว่ะ
อืมดนตรีมันน่ารัก
ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้าสิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด the only thing I think about is you อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี but it's true
เพลงเหมือนแบบนักร้องฝรั่งอะที่กำลังฮิตๆในช่วงเนี้ย
อืม
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธอวันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปจะนอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวเธอรอ พฤหัสศุก เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม
เพลงน่ารักนะเนี่ยจริงๆแล้ว
อยากเจอทุกวัน ไม่รู้ตอนนี้เธอนั้นจะทำอะไรอยู่ แต่ว่าฉันไม่ทำเป็นทำอะไรเอาแต่คิดถึงเธอไปวันวัน เธอคงไม่รู้เลยว่าหนึ่งสัปดาห์นั้นมีอยู่ 7วันในหนึ่งวัน24ชั่วโมง1,440นาที8,600,400
เออเขาร้องอยู่ตรงเนี้ย ตรงจมูก
แรปอีก
วินาทีคิดถึงเธอทุกทีเธอไม่รู้ดิเธอไม่รู้ดิเธอไม่รู้ดิ
แรปดี
นี่เราอุตส่าห์ไปพบ
ฉันไม่รู้อะดีอ่ะ
วัน
เธอไม่รู้ว่าดี
จันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเร็วไปจะนอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยว
คำเยอะอะเพลงอะ
อืม
พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหน
แบบร้องไม่แทบไม่ได้หายใจ
เสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหมเอ้ยอยากเจอทุกวัน
เห็นมาทุกวันไม่อ้าปากเลยเออ
เธอทุกวันแค่อยาก
ออกนาสิกปะ
เจอ เธอทุกวันแค่อยาก เจอ เธอทุกวันแค่อยาก เจอ วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเร็วไป
เพลงนี้น่าจะฮิตแหละ แบบเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยติดหูเลย
ตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ
อืม
พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหน
ไม่เหมือนดูนักร้องไทยเลยอ่ะ
เสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม
ใช่ถึงบอกว่าเสียงเหมือนฝรั่งอะที่เขากำลังแบบเสียงประมาณเนี้ยมันกำลังฮิตอะ
อยากเจอทุกวั นวันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเร็วไป
เสียงเหมือนเพลงฝรั่งที่แบบฮิตใน TikTok อะ
ตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหมเอ้ยอยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวัน
อืม
อืม
เธอทุกวันแค่อยาก
หน้าเขาด้วยแหละมันเลยไม่ดูเป็นคนไทยร้องเลยมันดูเป็นแบบ
เจอ
ดูมันต่างชาติร้อง
เธอทุกวันแค่อยาก เจอ เธอทุกวันแค่อยาก เจอโอ้
อืม จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เออ Everyday เออ
พูดชื่อถูกแล้ว ก็ได้มาเห็นเขาร้องเออแบบเพลงแบบชัดๆมากขึ้นสำหรับเพลงนี้เพราะว่าได้เขาได้ร้องเต็มๆเราเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเขาไม่อ้าปากเลย
อืม
ทุกวัน
อืม
ทุกวันยังเป็นอย่างนี้แหละทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่มันเป็นการสไตล์ของคนแหละมันเหมือนแบบก็ศิลปินอ่ะมันร้องแบบตามสไตล์ของเขาอ่ะ
อืม ใช่ใช่
เออมันก็อยู่ที่ว่าคนฟังจะตัดสินยังไงว่าจะชอบไม่ชอบอะไรเงี้ย เออมันก็แล้วแต่คนฟังอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของเขานะ
อืม
เพราะว่าน้ำเสียงของเขาเทคนิคของเขาเนี่ยค่อนข้างเก่ง ขนาดเพลงแบบเหมือนจะร้องง่ายใช่ป่ะ คำเยอะมาก
คำเยอะลองยากนะ
คำเยอะมากแต่ในคำอ่ะมันมีลูก ad-lib แบบเหมือนไล่ไล่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมีการไล่ของคำด้วยอ่ะ
อืม
ทุกวันเนี่ยเอ่อคือมันไม่ได้แบบง่าย
ใช ตาม feel อยู่
เหมือนไม่ง่ายอ่ะเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย
ใช่ ไม่ง่ายแล้วก็พอลองลองไปแล้วก็
เออ
twist ไปแรปเลยลองลองอยู่แล้วก็แรปเลยไม่หยุดหายใจ
ซึ่งแกถามฉันว่าเขาเสียงนาสิกไหมไม่ใช่
เออ
เพราะว่าคนร้องนาสิกคืออ่ะถ้านาสิกเรานึกถึงออกก็คือพี่ลีเดียกับพี่ไดโนฟิง
อืม
ซึ่งคนนี้ไม่ใช่
อืม
คนนี้ ตั้งใจจะร้องให้อยู่ตรง
อยู่แค่ตรงนี
จมูกอยู่ตรงปากอยู่แค่ตรงนี้เขาตั้งใจมันเป็นสไตล์เขา
้เออ จะบอกว่า verse แรกขึ้นมาเราฟังแค่เสียงเขาอะเขาเหมือนออกเสียงเป็นแบบฝรั่งเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นการร้องเพลงภาษาไทยที่ออกเสียงเป็นเหมือนสำเนียงฝรั่งเราอะนึกถึงเพลงประมาณแบบว่า everything sucks just kidding
<laughs>
คือมันจะเป็นเพลงสไตล์ประมาณนี้มันจะแบบน่ารักน่ารักใช่ปะแต่ว่าสำเนียงการร้องเขามันเหมือนฝรั่งเหมือนเอาเป็นเพลงเป็นเนื้อไทยแต่ว่าวิธีการร้องอะเป็นแบบฝรั่งนิดนึงอะ
อืม ไม่เหมือนคนไทยร้องต้องบอกว่าไม่เหมือนคนไทยร้องแล้วตั้งแต่ดูโชว์มาก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนเอาฝรั่งมาร้องเพลงไทย
ใช่ อืม
เออ ก็เลยไม่ได้รู้สึกติดอะไรนะ
ไม่ติดไม่ติด
รู้ สึกแบบโชว์ดี
ดี
รู้สึกดี perform ดีเลยร้องดีเทคนิคดีอืม
เราชอบ sound ดนตรีของเพลงนี้เราว่าเปิดมาดี
อืม
แล้วก็
จังหวะน่ารัก
จังดนตรีดีอ่ะเออ
ดนตรีเอ้ยดนตรี sound band ดีมากเลยนะวันเนี้ย
อืม
เออเขาเล่นแบบดนตรีแบบดีมากชูมาก
ดีดี อืม ใช่
เออโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าเขาก็มีความสามารถแล้วก็เป็นศิลปินที่แบบเป็น iconic ได้นะ
อืม
เรารู้สึกว่าเขาสามารถที่เป็นไอคอนของเด็กยุคนี้ได้เลย
อืมใช
เออ่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกเพลงหนึ่งเนาะชื่อ
เพลงสุดท้าย
Oasis
อืม
อ่ะเพลงช้าจ้ะอันนี้ช้าของจริง
อันนี้ช้าอันนี้ช้า <laughs> อันนี้ช้า
สงสัยว่าทำไมวันนี้เมฆบนฟ้าเล็กลงไป
เฮ้ยเพลงนี้ดี
อาจจะเป็นเพราะฉันนั่งมองเครื่องบินที่อยู่ไกลออกไป
โอ้ดนตรีดีมาก
เท่านั้น
กีตาร์กีเสียงกีตาร์เพราะ
ทุกครั้งที่ฉันมองบนฟ้าแต่ละวันนั้นมีคำถามในใจ ว่าสิ่งที่ตามหาหรืออาจต้องมองมาตรงนี
เพลงนี้เขาร้องดีมากเล้ยอะ
โอ้โห แต่อยากให้รู้ไม่ว่าเธอจะมองออกไปที่ใด จะมีฉันตรงนี้เสมอ แม้ว่าฉันไม่พูดมัน ต่อให้วันที่ฟ้าไม่เป็นใจ ต่อให้วันที่ลมหนาวเท่าไร ต่อให้เธอต้องเจอเรื่อง
แต่เพลงนี้ร้องชัดขึ้นกว่าเพลงอื่นนะ
ร้ายๆสักแค่ไหนขอแค่เธอหันมาและไม่ว่านานนานเท่าไรและไม่ว่าจะไม่มีใครจะมีฉันที่คอยดูแลเป็นที่พักใจ
เนี่ย ร้องดีมาก
Well, I will always be your Oasis.
เออ
อืมเสียงดีมากเลยเนาะ
ตัส อืม
อะไรขนาดนั้น
ร้องดีมากเพลงเนี้ย เสียงเข้ากับเพลงนี้แบบมากๆแบบ ดนตรีอะไรแบบไปหมด
ถ้าเธอมองขึ้นไปบนฟ้าในเวลาที่เหงาใจ เธอจะเห็นดวงดาวร้อยเรียงอยู่ห่างไกลเป็นเพื่อนเธอ โอ้โห แต่อยากให้รู้ไม่ว่าเธอจะมองออกไปที่ใด จะมีฉันตรงนี้เสมอ แม้ว่าฉันไม่พูดมัน ต่อให้วันที่ฟ้าไม่เป็นใจ ต่อให้วันที่ลมหนาวเท่าไร ต่อให้เธอต้องเจอเรื่องร้ายๆสักแค่ไหน
แต่เพลงเนี้ยร้องชัดนะ
ขอแค่เธอหันมา
แบบมันด้วยความที่มันจะต้องใช้พลังมากกว่า
และจะไม่ว่า นานเท่าไรและไม่ว่าเธอไม่มีใคร
อืม
จะมีฉันที่คอยดูแลเป็นที่พักใจ โอ้โห ต่อให้วันที่ฟ้าไม่เป็นใจ
อืม
ต่อให้วันที่ลมหนาวเท่าไร ต่อให้เธอต้องเจอ
รัก
เรื่องร้ายๆสักแค่ไหนขอแค่เธอหันมาและไม่ว่านานเท่าไรและไม่ว่าเธอไม่มีใครจะมีฉัน
ชอบคำว่าว่ามาก
อืม
ที่คอยดูแลเป็นที่พักใจ
ว่า
Oh, I will always be your
เฮ้ยเซ
Oasis.
ก็จบไปแล้วกับเพลง Oasis นะคะ เป็นเพลงปิดของ T-POP Stage
อันเนี้ยเพลงช้า
EP 1 <laughs> เอออันนี้เพลงช้ากูเข้าใจผิดเองแหละ
จ้า เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่ามีเดียมกับช้าคืออะไรวะ
ไม่ใช่คือแบบมันลืมไงมันไม่เพิ่งฟังครั้งเดียวไงตอนนั้นอะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์กูก็เขาแบบเออจำได้ว่ามันเป็นเพลงช้า
มึงตั้งแต่เพลง BTS มึงแล้ววันเนี้ย
เออวันนี้มันแบบมันมึนอะ เออ
อ่ะสำหรับเพลง Oasis เนอะเราชอบนะเราชอบมากเขาร้องดีมากเลยเพลงเนี้ยแล้วก็อ่ะเพลงเนี้ยคีย์สูงกว่าเพลงอื่นด้วยแหละก็เลยทำให้ลมจะต้องดันขึ้นเพลงและคำการออกเสียงต่างๆก็เลยต้องชัดขึ้นก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เพลงเนี้ยร้องชัด
อืม
กว่าเพลงอื่นที่ฟังมา
อืม
เออ
อืม
ก็เลยรู้สึกชอบคือด้วยพื้นฐานของเขาอะเทคนิคอะไรเงี้ยมันพออยู่แล้วไงเทคนิคเขาการลุกอื่นไม่ว่าเขาชอบมากเลยีว่า
อืม เออไอตรงว่าด
ชอบ
อืม
ชอบมาก เออ คือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งแหละ
ใช
คือวันนี้ก็ต้องแบบยอมรับว่าเขาเป็นคนเก่งแล้วก็มีคนมีเสน่ห์แล้วก็อย่างที่บอกฉันคิดว่าเขาเป็น
่
iconic ให้กับเด็กรุ่นนี้ได้ ถ้าใครจะฝึกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย คือคนนี้มีเทคนิคสอนเลยอะ
อืม
เออ ให้แบบลองไล่ตามอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยเก่ง
ก็เป็นคนที่มีเอกลักษณ์การร้องที่โดดเด่นอะแบบเฉพาะตัว
เออ
เสียงเหมือน mix มาแล้ว <laughs> เสียงเหมือน mix มาแล้ว
เสียงเหมือนกลืน auto-tune แบบ
เอ อ
คามิล่าคาเบโอ
เอ อก็เป็นเสน่ห์ของเขาไงเอกลักษณ์ของเขา
เหมือน แพทริกแพทริกอีกแพทริกหนึ่งอะ
แพทริก into one
ในช่วงอะ อืมแพทริกในช่วงอะไรอย่างเงี้ยที่มัน
<laughs> เออ
คือมันเป็นลูก ad-lib ที่ไม่ได้แบบใครก็ทำได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบลูกครึ่งอะ
อืม
ที่จะทำเออ คือมันจะมีความแบบไล่ชัด
อืม
ไล่ชัดแล้วเหมือนเครื่องไล่อะทั้งที่คอไล่
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพทริกเป็นคนนั้นจริงๆในไทยอะยากมากไม่ค่อยมีหรอก
จริงจริง ไม่ค่อยมีสไตล์แบบ
ไม่มีไม่มีหมายถึงว่าการ
หมายถึงว่าเทคนิคแบบนี้อ่ะ
ไล่แบบเนี้ยก็ไม่ค่อยมีเออแบบยากก็ถึงบอกไงเขาไอเป็น
อืมอืม
iconic เลยนะเนี่ยเพราะว่าแบบ
อืม
เก่งเลยอะถ้าใครแบีบฝึกร้องเพลงก็ฝึกจากเขาได้เลยอะ
ด ใช่ใช่ใช่
อืม แล้วแต่เพลงเนี้ยมันแบบใช้ลมเยอะไงใช้ลมเยอะใช้เทคนิคเยอะกว่าเพลงอื่น
อืม
อืมเพราะว่ามันจะต้องร้องสูงขึ้นไม่ว่ามันจะต้องถีบตัวมันเป็นเพลงที่มันจะต้องถีบตัวขึ้นมันจะไม่ได้ร้องเหมือนแบบเป็นแบบไล่ไล่ไปเรื่อยไล่ๆไปเหมือนเพลงก่อนๆอะไรเงี้ย
อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้มี
อืม
dynamic ที่ค่อนข้างทำให้แบบน่าสนใจแล้วการร้องของเขาก็เลยแบบค่อนข้างตอบโจทย์อ่ะเออแบบร้องดี
อืม อืม อืม
อืม
เห็นด้วยนะไม่เคยฟังเพลงนี้เลยอะแต่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะเพลงหนึ่ง มันแอบเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้อะเพลงเนี้ย
เพลงเศร้าเลย
เออเพลงมันแอบเศร้าแต่ว่าเขาร้องได้ดีอะแบบถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดี
เธอ ให้ฉันเป็นโอเอซิสของเธอ
I will be your oasis อะไรสักอย่าง
ซึ่งเธอเข้าใจคำว่า Oasis ปะ Oasis มันคือทะเลสาบที่เอออยู่ทะเลสาบ
อืม
Oasis อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คงมันจะเป็นเหมือนแบบทะเลสาบที่มีแม่น้ำอ่ะ
อืม
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะมันคงเหมือนแบบว่าถ้ามันไม่มีถ้าไม่ว่าอะไรอ่ะขอให้ฉันได้เป็นแบบโอเอซิสของเธออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออมันก็มีการเปรียบเปรยที่ดีนะ
ก็ไม่งั้นเปรียบเปยแหละ
จริงๆเมื่อก่อนอะวงร็อกของอเมริกามีชื่อวง Oasis ด้วยชอบเหมือนกันเอ่อนั่นก็ดี
Oasis ใช อืม ดีเป็นโชว์ที่ดีเลย
เราชอบชื่อเพลงซื้อ
ตอนแรกคิดว่าเป็นเพลงฝรั่งอะ <laughs> พอแบบชื่อเพลงมาเป็นแบบ Oasis อะไรอย่างเงี้ย
หรอคือ
<laughs> ไม่ไม่ไม่แค่มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเฉย
เราไม่ รู้ว่าเขามี ทำเพลงสากลด้วยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คือถ้าเขาทำเพลงสากลนะมันจะปังมาก
มันต้องดีมากเพราะว่าเสียงเขาแบบ
ใช่ มันจะปังมาก
มันได้มากเลยอ่ะ <laughs> ใช
ใช่มันจะปังมากเออก็อย่างที่บอกอ่ะเขาเหมาะกับการร้องเพลงฝรั่งมากๆเพราะว่าเขาร้องเพลงไทยไม่ชัดต้องบอกว่าอันนี้มันคือสไตล์เขา
่ อื ม อืม อืม
อืมถ้าเขาร้องเพลงสากลก็คือปัง
น่าจะมีละมั้งไม่รู้เหมือนกันต้องเดี๋ยวต้องไปรอแบบตามดูสืบดูเออมันต้องตา
ตัสเลยอะ พอดูจบแล้วก็แบบตัสเลยอะเพลงเนี้ยเออ
<laughs> ดีจริงดีจริงสำหรับเพลงนี้นะคะ
ดีจริงเรามาคอมเมนต์กันนะคะสองเพลงเลย
อืม
ทั้งจันทร์อังคารพุธ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ Everyday
ใช่แล้วก็เพลงนี้นะคะ Oasis ลองมาคอมเมนต์กันว่าใครเป็นแฟนคลับเขาก็ลองมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้แล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
ลองมาเมนว่าชอบเพลงไหนกันบ้างแล้วก็ชอบโชว์ไหนมากกว่ากันเนาะ
อืม อืม
โอ้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน T-POP Stage ของ
EP ต่อต่อไป
EP ต่อๆไปกับศิลปินที่เราตั้งใจทำ
ใช่ที่เราจะเลือกนะคะเราอาจจะไม่ได้ทำทุกโชว์เหมือน
เพราะว่าเราทำหมดไม่ได้เพราะบางคนเราไม่รู้จักแบบ
เออ
คืออย่างเนี้ยเราเคยฟังคนไกลไง
อืม
เราก็เลยจะอยากรู้ว่าเอ้ยเจ้าของ original เขาเป็นคนยังไง
เป็นใครเออ
เขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยร้องยังไง
ร้องยังไงเออ
ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมาก
อืม
พอเราได้มาทำเรารู้สนใจเขานะ
ใช่ใช่
แบบเก่งเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลย
อืม
น่ะก็เรามาคอมเมนต์กันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อๆไปของ T-POP Stage สำหรับวันนี้ก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ต้อง
บายบายค่ะ <laughs> ต้องบายบายแล้ว ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ